ไม่มาถึงนะ
อืม
สุกแล้วนี่
ไปช่องเสือพาไปนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
มันสุกหมดแล้วนี่
ขนมจีนจ้าขนมจีนกินขนมจีนก่อนจ้
ทำไมไม่เก็บขายล่ะ
ใครจะซื้อยายสมอนจะซื้อบ่แล้วจะเก็บขายมาเสือเนาะ
า
เออ
อ่าขนมจีน
นู่นแม่เคยต้อนรับแล้วนะคะ
รับประทานได้เลยจ้า
โอ้โห
อ่ะมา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 นั่งกินขนมจีน
จ้าอร่อยอร่อย
โอ้โห สั่งได้มาสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ
จะเข้าห้องน้ำก่อนไหม
น้องเข้ามาในปั๊มเรียบร้อยแล้วค่ะแม่จะเข้า
อ๋อเข้าในปั๊มแล้ว
แม่
เออพอจะไปเข้าอยู่พอจะไปเข้าตลอดยาม
เอาแม่เคย เอาไปฝากพ่อกินด้วยเด้อ
อ่ะนั่ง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 ตักกินได้เองเลย
นี่แม่กินสีนี้บอ
ทางไหน
ตาม
ซื้อมาเดี๋ยวนี้แม่
เสือทางนี้บอก
ตามใจเลย
เสือทางไหนคะไปค่ะโอ้ยเข้าบ้านเลยเหรอ
เอาน้ำ
อยากกินสีดำมันเป็นแบบไหนพ่อ
สีดำข้างในมันก็สีดำ
นี่ไงนี่มันไม่เห็นดำเลย
อืม เขาเอาต้มใส่น้ำมันนั่น
โกหกหรือเปล่า
อ่าคั้นดูมันสีมันออกไหม
เพราะว่าโกหกมากกว่า ย้อมสี
เออ มันก็สีดำแบบนี้นะถ้าเขาย้อมสีมันสีมันก็ต้องออก
เหรอ สีสีติดมือใช่ไหม
หึ
มันไม่ดำอ่ะ เนื้อมันไม่ดำอ่ะ อืม
เขาต้มน้ำสีน่ะนะ
เออ
เจ้า
ให้ยายสมอนกิน
มันไม่ดำเลยอ่ะ
อืม
เออ
โกหกอ่ะ
นั่นแหละ
ขนาดไปซื้อสับปะรดรอบก่อนก็ยังโดนต้ม
เขาเป็นอะไร
คุณกนกพร สวัสดีครับผม
เขาเป็นอะไรนะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เอามันเปรี้ยวข้างข้างล่าง
ไม่ได้มาครับผมมากันสามคน
เหรอ เออที่ว่าที่เราที่พ่อซื้อใช่ไหม
เออ
เสือพาไปสั่งได้เหมือนก๋วยเตี๋ยว FC นะคะ
เอ๊ะมันย้อนแสงหรือเปล่า
ดูถ่ายคลิปให้ยายด้วยเด้ออืมดำอยู่พ่อ
กินโลดกินโลด
เอาตักให้
มาเด้อมาเด้อ กินขนมจีนน้ำเดียว
ไม่เคยกินแล้วบอก
ไม่กินไม่กล้ากิน
กินไม่ได้ เพราะว่า
อ๋อของหมัก
มันมีกะทิด้วยแล้วก็เป็นแป้งหมักด้วย
อ๋อ
บ่
ใครไม่กินอ่ะ
อืม
แต่ไม่กินของหมักของดอง
นั่นแหละแม่กินไม่ได้
อืม
ไอ้ที่มาฝากมะขามนั้นไม่ใช่ของดองเลย
นี่เด้อเพิ่นเอามาให้ถึงบ้านแล้ว
ของเรา
กินไม่ได้ต้มผักก็
อืม
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อเปา
ต้องผัก
นะประเดิมคนแรกเลย
ของผักเหนียวข้างกินแล้ว
ชอบเผ็ดก็เติมพริกป่นชอบเค็มก็เติมน้ำปลา
แกง่วง
แม่กินอะไรอ่ะ
ก็สรุปไปสงสัยจะได้นอนแล้วบัดนี้
เอาพ่อเหรอ
หืม
สงสัยจะได้นอนนี่แล้ว
นอน นอนก่อนสักคืน
เออคืนนึงวันนี้เราไปเที่ยวไหนก็พาไปโลด
เออ เออ
ไปควานช้างบ่ควาน
ไปเบิ่งวัดนี้
เอาวัดในทางผ่านอยู่แล้ว
บ่ก็คือเป็นตะเสียบแท้
ลูกชิ้นเอายังเนี่ย
ลูกชิ้นปลา
ดูไลฟ์สดว่าจะถึงบ้านเสือจะถึงบ้านเสือก็รอตั้งนานไม่เห็นมาถึง
อันนี้เป็นเมนูอะไร
แม่ก็ดูตลอดของแม่ออฟอันนี้มัน
มันส้ม
มันสีม่วง อืมจิ้มน้ำตาล อ่ะ ขนมจีนเสร็จก็มันเตา
โอ้หมดนี่บ่เนี่ย
หมดนั่นแล้วหิวป่านนี้
หมดเลย
กินข้าวตั้งแต่
ที่บ้านก็มีเยอะแยะน้ำยาก็แบ่งไว้ไม่ใช่น้ำยาแค่นี้นะน้ำยาแบ่งไว้นู้นครึ่งหนึ่ง
เชื่อไหมแม่ว่าพาค่อยกินข้าวตั้งแต่หกโมงเช้านะค่อยนึ่งไว้ นึ่งข้าวรอยายตั้งแต่หกโมงเช้ารอแต่ข้าวคนกินเรา
โอ้ยโดน โดนคนแก่ต้ม
ฟันยังไม่แปรงเลย
ว่า
ว่าเดี๋ยวจะตามมา
อ่า
ที่ไหนได้ไปดูคลิป ไปกินหมูกระทะกับพี่เน่งอยู่บ้านม่วง
อ๋อ เมื่อคืนน่ะเหรอ
อืม
อืม
อ๋อย
แล้วแถมไปแวะดูหมอลำอีก
อุ
นั่น
้ยเชื่อไม่ได้แล้ว
มาลำที่ไหน
ก็มันทางผ่านพอดีตรงใกล้ๆจะถึง
มาลำที่ไหน
ตรงที่เขา
พังโคนแล้วก็จะถึงอันนี้แล้ว
เห็นเวทีสวยจนเวทีสีชมพูด้วย
เขาขายแคนตาลูปเยอะๆน่ะนะมีหมอลำอยู่นั่นแกืก็แวะดูหมอลำเฮ้ย
อ ม
พ่อยังแถมแอบไปเข้าไปดูเลย
อืม
ไม่ได้ไปเต้นหน้าร้านกับเขาบ่
ไลฟ์สดอีก ฮะ
ไม่ได้ไปเต้นบ่
อืม
ไม่กล้าเต้นแล้วคนเดียวคน
เขาเต้นเต็มอยู่ประกาศเต้นแล้ว
ออกนอกเส้นทางเขาว่า อืม
เขาคอมเมนต์อยู่บอกเขาเต้นอยู่อยู่
เออต้องต้องบอกให้เดียวก่อนนะอยู่นั่นนะ
คอยก็บ่เม่นและเอฟซีคอยก็หยุมเจ้าอยู่คืนนี่ เออ
เขาบอกว่าคนอื่นเขาเต้นอยู่โรงเรียนใช่ไหมยายมาแวะเต้นอะไรอยู่ข้างทางเป็นว่าที่นอกโอ้ยขอยโมโหแล้วข่อยผ่านทางผ่านข่อยก็เอาเลยแล้วเนาะ
อายายถือกล้องให้ไม่ออฟด้วยสิถ่ายคลิปเนี่ย
แม่ไม่ได้ถ่ายได้
เออถ่ายคลิปให้หน่อย
เอาแม่ถ่ายคลิปก่อน
ยังเออนั่นแหละถ่ายก่อน
เอาแม่ลงไลฟ์เมื่อกี้บอก
ลงแล้วแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิป
ขากองยาวนี่มามากินมา
ไม่ได้ใส่ปลาร้าน้ำยาตรงนี้เขาใส่ปลาทูเค็ม
โอ
ยังไงอร่อยไหม
้
อ่ามันเต็มอะไรมันถ่ายคลิปไม่ได้อ่ะ
ถ้าอยากเติมปลาร้าก็เอาปลาร้ามาเสือ
ไหนดูให้
อ่า
พอแล้ว
เอาปลาร้ากระป๋องมา
พอแล้วอร่อยแล้ว
อืมไม่หอนไม่หอนไม่ได้
ท้องมันร้อน
มันไม่ได้
อืมไม่ได้
มัน
ไม่
มันร้อน
บอกว่า
เป็นไรแล้วแม่ไป
มันร้อน
ไม่ได้
เอาคลิปอื่น
เอาเอากล้องอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่มีมีอันเดียวแม่มีเครื่องเดียวไม่เหมือนยายหมอน
เหรอ อืม
เขารู้แล้วสดเสือแล้ว
วันนี้คุณโมนาสวัสดีค่ะ มาถึงบ้านเสือแล้วค่ะหนึ่ง
โอ้อร่อยมาก
มาถึงแล้วครับ
เสือ อ่า
มาแล้ว
ผม
แม่ออฟบอกว่าทำ
ยาย
ขอบคุณทุกท่านนะคร
ขนมจีนรอเลยเด้ออย่ากินัฝีมือ
บ
อร่อยมากอร่อยมากเลย
เสือ
มันจะหมดอะไรมาเด้อ
นะตอนนี้ก็มาถึงบ้าน
โอ้ยกินให้หมดก่อนเถอะพ่อเอ้ย
เสือพาไปแล้วนะฮะ
คนที่มาเบิดกระจาดนี่นะเจ้าว่าต้องกิน อืม
ยายสมอนก็
เอาคลิปรวด
เออไลฟ์สดก็ทำคลิปเอาอืม
อืม
อิ่มแล้ว
ยังไม่ได้ไลฟ์เลยวันนี้
แล้วตอนเย็นก็ไปอะไรนะกินหมูกระทะนะแม่เนาะ
อืม
เออตอนเย็นไปกินหมูกระทะที่สีคอมี
วันนี้
สรุปว่าจะได้นอนแน่นอน
ร้านดัง
ตั้งแต่เช้ายาย
หนูเนาะ
อืม
โอ้ยไปหลักกิโลกันเด้อดับแรกเลี้ยวซ้ายไปก็นิดเดียวก็ถึง
ไปหลักกิโลนะเปลืองตังค์ไม่ต้องไปเนาะเสือ
พ่อเปลี่ยนทางอะไรอ่ะ
เปลืองแบบ
มันเสียเงินเราเห็นหลายอันหลายตัว
ไปนะก็กิเลสจะเกิดนะ
หนึ่งถึงร้อย
จากบ้านเสือไปบ้านยายสมอนกี่กิโล
เลี้ยวไปนิดนึง
อ๋อ
สามสิบ
ประมาณสามสิบสามสิบสองสามสิบสามประมาณนี้ฮะสามสิบนิดๆครับผม บ้านพี่เสืออยู่เป็นอ่าหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอจอมพระเลยนะครับ
คอยที่ได้โทษไปให้เขากรีดยางแล้วเนาะยายสมอนเสียค่ากรีดยางให้คอยเด้อ
เออ แม่นแล้ว
โอ้ย
ถูกต้องแล้ว
แม่ค่อยค่อยให้อีพ่อไปละเด้สองพัน
นั่นแหละ อันนั้นคือค่าน้ำมันไม่เกี่ยวกับค่ากรีดยาง
ห้าพันเขาก็ไม่มาบ้านเจ้าน่ะ
ค่อยว่าจะมาให้สักบาทด้วยนะ
แม่ว่าไกลไหม แม่ว่าไกลไหม
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
มี
ก็ไม่
นะพ่อเนาะ
แต่แม่
ค่อยไกลเท่าไหร่เนาะ
ที่จริง
อืม
มีแต่แม่อ๊อฟใจดีมาส่งเนาะ
นะลูกมาให้สักบาทพ่อก็มาส่งได้
เออบ่ให้ก็บ่เป็นหยัง
เออ
เออถ้าไม่
บ่ให้จักบาทกับข่อยกับบ่เอาข่อยเคยไปส่งมาหลายคนแหละ
ของ ของมันไม่รู้ถึงไหนเหรอ
ข่อยจะขายกลางทางหั่นนะ
เดี๋ยวเข้าโรงจำนำหมดเลย
เออ ถ้าไม่ใช่พ่อปากับแม่ออฟเขาก็ไม่มาหรอก
โอ้ย แมงความซื้อเอาเถอะเท่าไรเขากับบ่มา
เอา หมื่นหนึ่งเขาก็บอกมาเลยอีแม่
บ่มาอีหลีเขาบ่มา
อืม
อันนี้ค่าเหนื่อยก็ไม่ได้ ค่าน้ำมันก็ไม่พอแถมควบทุนอีก
เออ ค่าสูญเสียรายได้จากขายน้ำปั่นอีก
ค่ารายได้อีก
เมื่อรอบก่อนคอยซ้อมรถคอยไปที่เป็นหมื่นพุ่นน่ะ
น่าเห็นไหม
อย่าลืมเลยมะพร้าวรู้จักสวนขนาดโทรถามมัน
โอเคเดี๋ยวจะ
พาไปซื้อมะพร้าว
เออ เดี๋ยวจะพาไปซื้อ ได้คลิปปังอีก
เออที่พาไปโลด
เอ้า
แต่ว่าบักกะท่านคอยว่าไปอีกเลยนะ
บอกไปค่ะแต่หลักกิโล
เพราะว่าอยากไปเบิ่งไม้เขาจะไปเบิ่งสร้างเป็นๆอยู่ไสสร้าง
อืม
ก็เลยมาแล้วไง
ไม่เป็นไร
เขามีแต่เสาร์อาทิตย์
มันมีแต่เสาร์อาทิตย์แสดงอ่ะ
มันธรรมดาไม่มี
อืม
โอ้ไปซื้อมาจากไอ้จำพาได้เหรอ
ถึงจอมพระเลยเนาะ
จะเห็นป้ายบ่
อืม
จะเห็นป้ายบ่
ซื้อมาจากตลาดจอมพระเลย
เอออร่อยมากอันนี้ใครทำนะเสือบอกโอ้แซ่บขนาด
เสือเขาทำ
เป็นสูตรของคุณแม่เอง คุณแม่ก็ทำ
อื
แต่ว่าเขาทำอร่อย
ขายสมัยสาวๆเขาทำขายนะ
โห
อืม
อร่อยมาก
อ่ะกินแล้วเหรอทำไมไม่มากินด้วยอะ
กินก่อน
มากินหลายๆคนมันถึงแซ่บ
เสือ
เราชิมแล้วเราทำเสร็จ
เสือตาใสแป้วเลยนี่ไม่หลับเลย
แม่คอยขับรถมาเลยใส่ซื้อผัว
เราชิม เราชิมอิ่มแล้วตอนที่เราทำน่ะ
FC มาเด้อมากินมีแต่คนบ่หูเด้อ
ตอนนี้ก็ นะฮะให้แขก
เอาเดิน
จากซีกอจากจำปาดงนะครับ
มากินน้ำกันนี่
กินให้อิ่มอร่อย
เอาบลูกชิ้น
บอบอเอา
เต็มที่ก่อน
เมื่อเช้านี่หนาวอีหลีเมื่อเช้านี่
ยายไม่ชอบ ลูกชิ้น
มินิมอลอีกกิน
บอกตรงๆเลยอ่าเขาบอกว่าเขามีอีกเดี๋ยวตักเอง
เอา
กินไม่ต้องกลัวเหลือนะมินิมอลอีก
บ่เอาดอกลูกชิ้น
อืออีหลี
โอ้ทำเยอะเหรอ
จะห่อแล้วที่ทำแบบนี้นะ
ไม่ใช่เอาไปฝากย่านเขานู่น
สวัสดีเสือโหบพอง อ้าวแอนแฟมิลี่
มารู้สึกแอนมามา
มามาเอ็นมามา
พ่อนิ่มบอกว่าเดี๋ยวจะได้มาส่งแอนอีก
ปุ้งจะไง
ได้เยอะ
ได้ป่ะนี่เสือ
ไอ้สั่งไปสอนหน่อย
เดี๋ยวจะได้มาส่งแอนอีกสุรินทร์นี่
แอนแฟมิลี่จะมาวันไหนนี่ยายอยู่นี่เด้อส่องเห็นบ่อนแม่เคยก็อยู่
เพิ่นเล่าอยู่
โมโหนเวงตะลงกับเมียนนี่ตะลงกับ
นี่เด้อ
อือหื
เมียนนเวงกับเมียนนี่
ตะลงกับเมียน
อ
เด้งเด้งเฮ้ยตะลงกับเมียน
อืมมืดตึ๊บบ่เนี่ย
เมียนเด้งเฮ้ย
ไอแอมมืดตึ๊บ
สี่บ้านบ่
อืมเอา
สี่บ้านบ่
อืมเอา
นี่ป้าแอมนะ
อือหือ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมนะฮะ
นี่ป้าแอมป้าแอมเมียน
แม่เคยสวัสดีค่
พูดถูกไหมแม่เคย
สวัสดีค่
ะ
พูดถูกป่ะเสือ
ะ
อืม
ป้าแอมเนี่ยพูดสวยหรือเขมรป้าแอม
ป้าแอมหมายความว่าอะไร
อร่อย